สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอ สาระ อันเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในเรื่องราคาของเหรียญไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะครับซึ่งนำข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับอัปเดตราคาเหรียญข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการสะสมเหรียญหรือ ต้องการข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เงินตราทั้งในและต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับในราคาของเหรียญ และก็เหรียญที่มีมูลค่าสูงถึง สองแสน กว่าบาทนะครับเผื่อท่านใดมีจะได้ เป็นความรู้ในการเก็บสะสมไว้เพิ่มมูลค่าในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกก็เป็นเหรียญที่ ปัจจุบันก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญของประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นเหรียญของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับซึ่ง มูลค่าที่ประกาศขายหรือซื้อกันในปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ราคา ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อเหรียญนะครับดูตามสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่สภาพของเหรียญด้วยว่า เก่าหรือใหม่นะครับถ้าใหม่ๆก็จะมีราคาสูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นของประเทศโปแลนด์นะครับเป็นของประเทศโปแลนด์ ซึ่งเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โปแลนด์นะครับ ราคาที่ประกาศขายในปัจจุบันนะครับราคาที่ประกาศขายในปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับสองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญตามสภาพของเหรียญนะครับอยู่ที่ความเก่าความใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยสึกหรือรอยขีดข่วนอะไรต่างๆก็จะมีราคาสูงนะครับสองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพัน สิบสี่ นะครับ สองพันสิบสี่ เป็นของโรมาเนียนะครับ เป็นของโรมาเนียสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาที่ประกาศขายในปัจจุบันจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ ตามสภาพความเก่าความใหม่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูเหรียญต่อไปซึ่งเป็นเหรียญ ที่ มีราคา นะครับ มีราคา จะหยิบยากหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะครับปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ครับเหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญ ที่มีการประกาศขาย ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาที่ประกาศซื้อขายกัน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะครับ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ มีความเก่าแล้วนะครับเหรียญนี้ สภาพเหรียญ หนึ่งเซนนะครับปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ของแคนาดานะครับปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ของแคนาดา มีการประกาศขายณปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง มีการประกาศขายกันนะครับของเหรียญประเทศแคนาดานะครับ ก็มีราคาสูงพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ สิบ เซนนะครับราคา สิบ เซน นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็มีการประกาศขายกันในปัจจุบันอยู่ที่ราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อเหรียญนะครับ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อเหรียญตาม สภาพของเหรียญตามความสวยงามของเหรียญนะครับว่า มีความเก่า การสึกของเหรียญอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งราคาก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ตามสภาพของเหรียญครับ สุดท้ายนี้นะครับเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีการซื้อขายกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป็นเหรียญเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งจะนำข้อมูลข่าวสารมาลงให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ เกี่ยวกับความรู้เหรียญทั้งในและต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ